ดีค่ะทุกคนทักทายตอนเย็นนะคะ นี่ค่ะ แม่ครัวกำลังทำน้ำเงี้ยวอยู่นะคะ นี่ค่ะ พี่แดงกำลังทำน้ำเงี้ยวอยู่นะคะ สูตรเชียงรายโดยตรงนะคะ แม่ครัวมือหนึ่งเลยค่ะคนนี้ ทำลาบไก่ลาบปลา น้ำเงี้ยวทำอะไรก็อร่อยนะคะ ต้องคั่วไว้ก่อนนะคะ ของนี้ค่ะ
งั้นมันไม่นัว
งั้นไม่นัว <laughs> พรุ่งนี้เพิ่มผงอีกนะคะ
มันไม่นัว ต้องเคี่ยวไว้
ไม่ ไข่ก็ว่าต้องใส่ปลาร้ามีสูตรปลาร้าด้วยอีวะ
กะ บ้านเฮากิน
<coughs> บ้านเฮามันจะใส่เหรอ
สูตรนี้มีหยัง
นี่ค่ะ เตรียมเครื่องไว้พรุ่งนี้นะคะ ทำตอนเย็นแต่เอาขายพรุ่งนี้ น้ำมันก็จะโอเคกว่า นะกระดูกอย่างมันก็จะเปื่อย พูดถึง วันนี้เสร็จไวนะคะ ปิดร้านไวค่ะ เก็บของแล้วค่ะ พี่วันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป ทานยาแล้วก็นอนนะคะ เป็น ห้องมันก็เป็นลมพิษนะ อากาศแพ้อากาศ ร้อนมาก จะได้พักผ่อนเช้าๆค่ะ ทุกคนเป็นไงมั่งคะ เดี๋ยวพี่พาชมวิวนะคะ ไปชมวิวด้วยกัน ชมวิวขากลับบ้าน ขากลับบ้านสวยๆ อ่ะ กลับกล้องไปนิดนึง ได้ก็วะ
มันก็ผูกตัวแวกการลาดแมงหรอ
ฮะ
แวกการลาดแมงหรอ
เปิ่น เออแวกกะ
เนี่ยถ้าพอถ้ามันมีดูหมูถ้ามันโล
บอ
มีกะ
มันมีเป็นราคาเป็นหลายราคา
กะ
เออแบบถูกแบบหยังแบบหยังเนี่ยมันมีหลายราคาเลย ตัวเอาก็
เอา
ถ้าบ้านแบบเสมนี่มันก็ถูกนะ
อันนี้ก็ห้องเก็บที่เรา
เออเดี๋ยวผูกพอบ้านเมืองฮะ เอา
โล
ฮะ
มักโล
เอาโล โอเคนะคะทุกคนโอ้ขาตั้ง <coughs> นี่นะคะวิวของบ้านสันปะเหียง บ้านสันปะเหียงนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้านั้นประมาณ50 เมตรก็เป็นร้านอาหารนะคะ ตะวันวาค่ะตะวันวาเชียงราย ร้านครัวตะวันวา มีห้องพักให้ด้วยนะคะ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ละเฮือนไม้งามฟาร์มสเตย์นะคะ เฮือนไม้งามฟาร์มสเตย์นะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังทำนากันนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะสวยกว่า นี่ ปลูกข้าว บรรยากาศสบายๆนะคะ ตอนเย็นก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ตอนเที่ยงอะร้อนมาก อันนี้ร้านเพื่อนนะคะ ฝายนาคาเฟ่ห้วยสัก นี่นะคะ เขาทำนาปรังค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ของหมู่บ้าน ลมอาจจะเข้ากล้องหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงลม เพราะขับมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคน โบกไม้โบกมือกันหน่อยนะคะทุกคน หมู่บ้านก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ มีประมาณ 500 กว่าหลังคาเรือน เลี้ยวเข้าซอยในบ้านแล้วนะคะทุกคน จากร้านมาที่บ้านประมาณ 5 กิโลค่ะ ถึงแล้วนะจ๊ะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านคุณพี่แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ทักทายยามเย็นค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ